โรงเรียนไทยรัฐวิทยา สามสิบสาม บ้านทุ่งพร้าว สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาแม่ฮ่องสอนเขตสอง ขอต้อนรับท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน เข้าสู่โรงเรียนไทยรัฐวิทยา สามสิบสาม บ้านทุ่งพร้าว โรงเรียนสอนคนดีมีคุณธรรม กับชีวิตวิถีใหม่หลังการระบาดของโควิด สิบเก้า โรงเรียนตั้งอยู่หมู่ที่สี่ ตำบลแม่เสรียง อำเภอแม่เสรียง จังหวัดแม่ฮ่องสอน ภายใต้การบริหารงานโดย ท่านผู้อำนวยการเรืองศักดิ์ขาวสะอาด ปัจจุบันเปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับอนุบาลถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น ห้าร้อยสิบเจ็ด คน เป็นนักเรียนชายจำนวน สองร้อยแปดสิบสอง คน นักเรียนหญิงจำนวน สองร้อยสามสิบห้า คน มีนักเรียนพักนอนจำนวน สองร้อยสิบสอง คน ครูและบุคลากรทางการศึกษา สี่สิบสอง คน จากการที่โรงเรียนได้รับการประเมินให้เป็นโรงเรียนไทยรัฐดีเด่นกลุ่มล้านนา ทางโรงเรียนได้ดำเนินการส่งเสริม พัฒนาคุณภาพนักเรียนเป็นสำคัญ และมุ่งมั่นให้นักเรียนในโรงเรียนไทยรัฐวิทยา เป็นโรงเรียนที่มีคุณภาพ เป็นโรงเรียนสอนคนดี มีคุณธรรม ตามจุดเน้นของโรงเรียนไทยรัฐวิทยา คือความเป็นพลเมืองดีโดยได้ดำเนินการพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาของโรงเรียนทั้งหกด้าน ดังต่อไปนี้ ด้านที่หนึ่ง คุณภาพนักเรียน โรงเรียนได้ดำเนินการจัดการศึกษาให้นักเรียนมีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษา และการประกันคุณภาพการศึกษา มาตรฐานที่ หนึ่งจุดหนึ่ง นักเรียนมีคุณธรรม จริยธรรม และคุณลักษณะที่พึงประสงค์ นักเรียนร้อยละ เก้าสิบหกจุดหกศูนย์ มีความรับผิดชอบ ซื่อสัตย์ และเสียสละ นักเรียนร้อยละ เก้าสิบเก้าจุดหนึ่งสอง ปฏิบัติหน้าที่ของตนได้ดี และทำงานร่วมกับผู้อื่นได้ นักเรียนร้อยละ เก้าสิบแปดจุดเจ็ดหก ตระหนักในคุณค่าของภูมิปัญญาไทย และภูมิใจในความเป็นไทย นักเรียนร้อยละ หนึ่งร้อย มีจิตสำนึกในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม มาตรฐานที่ หนึ่งจุดสอง นักเรียนมีความรู้ความสามารถทางวิชาการ นักเรียนร้อยละ หกสิบสามจุดสามสาม มีความรู้ความสามารถรอบด้าน หรือมีความสามารถพิเศษ ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนโดยรวมของสถานศึกษาสูงกว่าเกณฑ์ นักเรียนร้อยละ แปดสิบเอ็ดจุดห้าหก มีความสามารถในการคิด วิเคราะห์ และสื่อความได้อย่างมีเหตุผล นักเรียนร้อยละ แปดสิบสี่ จุดหนึ่งสอง สามารถใช้ภาษาในการสื่อสารได้อย่างมีประสิทธิภาพ นักเรียนร้อยละหนึ่งร้อยสามารถนำความรู้เทคโนโลยีไปประยุกต์ใช้ในชีวิตได้อย่างสร้างสรรค์ มาตรฐานที่ หนึ่งจุดสาม นักเรียนมีสุขภาพแข็งแรง จิตใจแจ่มใส และมีสุนทรียภาพด้านศิลปะ ดนตรีและกีฬา นักเรียนร้อยละ เจ็ดสิบแปดจุดศูนย์สี่ มีน้ำหนักส่วนสูงตามเกณฑ์ตามวัย แต่งกายสะอาดออกกำลังกายสม่ำเสมอ นักเรียนร้อยละ เก้าสิบแปดจุดเจ็ดสี่ มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี ปรับตัวได้ และอยู่ร่วมกันอย่างสงบสุข นักเรียนร้อยละหนึ่งร้อย เป็นผู้ห่างไกลจากสารเสพติด ปัญหาทางเพศ และอบายมุขทั้งปวง นักเรียนร้อยละหนึ่งร้อย มีส่วนร่วมในกิจกรรมด้านศิลปะ ดนตรี และกีฬาได้อย่างสร้างสรรค์ ด้านที่สอง การบริหารหลักสูตรและงานวิชาการ โรงเรียนมีการดำเนินงานที่ส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพหลักสูตรและงานวิชาการ ดังนี้ มาตรฐานที่ สองจุดหนึ่ง การพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา โรงเรียนได้ดำเนินการจัดทำหลักสูตรสถานศึกษา หลักสูตรสื่อมวลชนศึกษา หลักสูตรท้องถิ่น หลักสูตรพักนอน เรียนรู้สู่งานอาชีพ และหลักสูตรต้านทุจริตศึกษา ตรงกับความต้องการของผู้เรียนและท้องถิ่นมีการวิเคราะห์หลักสูตรสถานศึกษา กำหนดโครงสร้างงานวิชาการ ประชุมปรึกษาหารือกับครูผู้สอนแต่ละกลุ่มสาระการเรียนรู้ เพื่อวิเคราะห์และวางแผนการจัดทำหลักสูตรรายวิชา มีการนิเทศ กำกับ ติดตาม และประเมินการใช้หลักสูตรอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้ครูผู้สอนได้นำข้อมูลไปปรับปรุงและพัฒนาหลักสูตรต่อไป มาตรฐานที่ สองจุดสอง การจัดกระบวนการเรียนรู้ที่เน้นนักเรียนเป็นสำคัญชีวิตวิถีใหม่กับการเรียนรู้ในสังคมหลังโควิด สิบเก้า นั้น โรงเรียนได้จัดกระบวนการเรียนรู้ผ่านประสบการณ์จริง โดยมีการศึกษาข้อมูลนักเรียนเป็นรายบุคคล นำผลมาพัฒนาและส่งเสริมการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนที่หลากหลาย เน้นลงมือปฏิบัติจริง มีการใช้สื่อภูมิปัญญาและแหล่งเรียนรู้ทั้งในและนอกห้องเรียน บูรณาการเชื่อมโยงกับสาระการเรียนรู้อื่นๆ และการดำเนินชีวิตในสังคมแบบ New Normal หลังจากเสร็จสิ้นการเรียนการสอนได้ประเมินผลการเรียนรู้ นำผลมาปรับปรุงแก้ไข โดยการจัดการสอนซ่อมเสริมให้กับนักเรียน มาตรฐานที่ สองจุดสาม การพัฒนาระบบการวัดและประเมินผลการเรียน โรงเรียนได้ใช้เครื่องมือวัดและประเมินผลการเรียนที่มีคุณภาพและหลากหลาย โดยนักเรียนมีส่วนร่วมกำหนดเกณฑ์การประเมิน มีการกำหนดเกณฑ์การตัดสินผลการเรียน ตามเกณฑ์การวัดและประเมินผลการเรียนรู้ ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ครูผู้สอนมีการแจ้งผลการเรียนรู้ทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ให้แก่นักเรียน ผู้ปกครองรับทราบอย่างต่อเนื่องทุกภาคเรียนมาตรฐานที่ สองจุดสี่ การผลิต การใช้ พัฒนาสื่อและเทคโนโลยีเพื่อการศึกษา ครูมีการใช้และพัฒนาสื่อในการจัดการเรียนการสอนที่หลากหลาย อีกทั้งมีการเผยแพร่สื่อให้กับโรงเรียนที่ให้ความสนใจมาศึกษาดูงาน สามารถเป็นแบบอย่างที่ดีในด้านการจัดการศึกษาได้ มาตรฐานที่ สองจุดห้า การจัดกิจกรรมพัฒนานักเรียน โรงเรียนมีการจัดกิจกรรมพัฒนาส่งเสริมการเรียนรู้ แปด กลุ่มสาระ จัดกิจกรรมส่งเสริมคุณลักษณะอันพึงประสงค์ มุ่งพัฒนาให้นักเรียนเรียนรู้แบบมีส่วนร่วมและแบ่งปัน ในสถานการณ์หลังโควิด สิบเก้า สามารถนำความรู้และประสบการณ์ไปใช้ในการพัฒนาตนเองและการประกอบอาชีพต่อไปในอนาคต สำหรับการจัดสวัสดิการนั้นทางโรงเรียนได้ให้บริการด้านเครื่องอุปโภคและบริโภค รวมทั้งการจัดหอพักสำหรับนักเรียนที่อยู่ห่างไกลได้พักอาศัย มาตรฐานที่ สองจุดหก การพัฒนาแหล่งเรียนรู้ โรงเรียนมีการจัดสภาพแวดล้อมภายในทุกพื้นที่ ปรับภูมิทัศน์ให้ร่มรื่น สวยงาม สะอาด มีการจัดมุมแหล่งส่งเสริมการเรียนรู้ ทั้งในและนอกห้องเรียนที่เอื้อต่อการเรียนรู้ อีกทั้งมีห้องสมุดมีชีวิต โดยจัดกิจกรรมที่ส่งเสริมให้นักเรียนรักการอ่าน และมีอาคารเรียนห้องปฏิบัติการต่างๆ อย่างครบครัน ด้านที่สาม การบริหารการจัดการ โรงเรียนมีการบริหารการจัดการแบบมีส่วนร่วม ดำเนินงานและเกิดผลสำเร็จในการดำเนินงานดังนี้ มาตรฐานที่ สามจุดหนึ่ง การพัฒนาระบบข้อมูลและสารสนเทศ โรงเรียนมีระบบข้อมูลและสารสนเทศพื้นฐานที่ครอบคลุมโครงสร้างการบริหารงานทั้งสี่ฝ่ายและเป็นปัจจุบัน มีการเผยแพร่ข้อมูลและสารสนเทศให้ครู คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ผู้ปกครอง และชุมชนได้รับทราบ มีการพัฒนาระบบสารสนเทศให้ทันสมัยอย่างต่อเนื่อง มีระบบอินเทอร์เน็ตครอบคลุมเครือข่ายในโรงเรียน โรงเรียนได้จัดทำเว็บไซต์เพื่อใช้ในการประชาสัมพันธ์ เผยแพร่ข้อมูล ข่าวสาร กิจกรรมที่ทางโรงเรียนจัด อีกทั้งมีการประชาสัมพันธ์ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย และหนังสือพิมพ์ต่างๆ มาตรฐานที่ สามจุดสอง การพัฒนาคุณภาพของสถานศึกษา โรงเรียนจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา แผนปฏิบัติการประจำปี สอดคล้องกับเป้าหมายและนโยบายในการจัดการศึกษา ตลอดจนสภาพของท้องถิ่น โดยได้รับความร่วมมือจากบุคลากร คณะกรรมการสถานศึกษา ชุมชน ผู้ปกครอง โรงเรียนได้บริหารเชิงกลยุทธ์ ใช้หลักการมีส่วนร่วม มีโครงสร้างการบริหารองค์กร ผู้รับผิดชอบงานแต่ละฝ่ายอย่างชัดเจน มีการควบคุมและบริหารความเสี่ยง และการใช้งบประมาณอย่างถูกต้องมีหลักฐานการใช้จ่ายอย่างเป็นระบบครบถ้วน และสามารถตรวจสอบได้ และในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่ผ่านมา ได้รับการรับรองการประเมินจากสำนักงานรับรองมาตรฐาน และประเมินคุณภาพการศึกษาองค์การมหาชนรอบสี่ ทุกมาตรฐานอยู่ในระดับดีมาก สร้างความเชื่อมั่นในคุณภาพการจัดการศึกษาของโรงเรียนให้กับผู้ปกครอง ชุมชน และทุกฝ่ายที่มีส่วนเกี่ยวข้อง มาตรฐานที่ สามจุดสาม การบริหารงบประมาณและการบริการ การบริหารงานงบประมาณและการบริการตามโครงสร้างบริหารงาน สี่ ฝ่าย บริหารงานให้เกิดประสิทธิผล จัดทำโครงการกิจกรรม ตามที่กำหนดไว้ในปฏิทินการปฏิบัติงาน มีการติดตามและประเมินผลการใช้งบประมาณอย่างสม่ำเสมอ พร้อมทั้งรายงานผลการใช้งบประมาณเป็นระบบโปร่งใส และตรวจสอบได้ อีกทั้งมีการจัดบริการด้านสวัสดิการต่างๆ ให้แก่บุคลากรอย่างเหมาะสมอย่างทั่วถึง มาตรฐานที่ สามจุดสี่ การบริหารงานอาคารสถานที่ โรงเรียนมีอาคารเรียน อาคารประกอบ ครบครัน มีความสะอาดปลอดภัย เหมาะสมกับการทำกิจกรรม ในด้านแผนการจัดซ่อมบำรุง มีแผนการจัดระบบซ่อมบำรุงรักษาตามระยะเวลาที่กำหนด ได้สำรวจสภาพการใช้งาน เพื่อป้องกันอันตราย อุบัติเหตุ ที่อาจจะเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา ด้านที่สี่ ความสัมพันธ์ระหว่างสถานศึกษากับผู้ปกครองและชุมชน มาตรฐานที่ สี่จุดหนึ่ง การมีส่วนร่วมของผู้ปกครองและชุมชนต่อการจัดการศึกษา โรงเรียนมีการสำรวจความต้องการของชุมชน โดยเชิญผู้ปกครองนักเรียนมาประชุม อย่างน้อยภาคเรียนละหนึ่งครั้ง ร่วมกันเสนอความคิดเห็นต่อการจัดการศึกษาให้มีประสิทธิภาพดียิ่งขึ้น มาตรฐานที่ สี่จุดสอง การมีส่วนร่วมของสถานศึกษาต่อการพัฒนาท้องถิ่นและชุมชน โรงเรียนสนับสนุนและให้ความร่วมมือในการพัฒนาท้องถิ่นและชุมชน โดยมีกิจกรรมที่เข้าร่วมกับชุมชนอย่างต่อเนื่อง และโรงเรียนได้รับการยอมรับจากผู้ปกครองและชุมชนให้เป็นแหล่งวิทยาการในด้านความรู้ ด้านที่ห้า บุคลากรและการบริหารงานบุคลากร มาตรฐานที่ ห้าจุดหนึ่ง คุณลักษณะของผู้บริหาร นายเรืองศักดิ์ขาวสะอาด ท่านเป็นผู้บริหารโรงเรียนที่มีวิสัยทัศน์และความเป็นผู้นำ มีความรู้ความสามารถการบริหารสถานศึกษา ดำเนินงานโดยยึดหลักการบริหารงาน ใช้โรงเรียนเป็นฐานงานโดยใช้วงจรการทำงานแบบ พี ดี ซี เอ เน้นการมีส่วนร่วมระหว่างชุมชนกับคณะครูมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน ผู้บริหารโรงเรียนเป็นผู้ที่มีคุณธรรมจริยธรรม ได้รับการยอมรับและคัดเลือกให้ได้รับรางวัลดังนี้ หนึ่ง ได้รับเครื่องหมายเชิดชูเกียรติคุรุสดุดี ในฐานะเป็นผู้ปฏิบัติตนตามจรรยาบรรณของวิชาชีพเป็นที่ประจักษ์ สอง รางวัลยกย่องเชิดชูเกียรติให้เป็นแบบอย่างที่ดีแก่สังคม ด้านคุรุชนคนคุณธรรม ประเภทผู้บริหารสถานศึกษา มาตรฐานที่ ห้าจุดสอง คุณลักษณะของครูผู้สอน ครูผู้สอนเป็นผู้ที่มีคุณธรรมจริยธรรมเป็นแบบอย่างที่ดี มีความมุ่งมั่นตั้งใจปฏิบัติงานด้านการสอน มีความรู้ความเข้าใจหลักสูตร สามารถจัดกระบวนการเรียนรู้ โดยคำนึงถึงความแตกต่างระหว่างบุคคล ส่งเสริมผู้เรียนทุกคน สามารถเรียนรู้และพัฒนาตนเองได้ตามธรรมชาติ และเต็มตามศักยภาพ และถือว่าผู้เรียนมีความสำคัญที่สุดซึ่งชีวิตวิถีใหม่กับโรงเรียนไทยรัฐวิทยานั้น ครูจะต้องสร้างให้เด็กเกิด Deep Learning ผ่านการมีปัญญา มีทักษะ มีสุขภาพที่ดีและมีจิตใจที่ดีงาม มาตรฐานที่ ห้าจุดสาม คุณลักษณะของบุคลากรสนับสนุน บุคลากรสนับสนุน ให้ความร่วมมือกับสถานศึกษา ในการส่งเสริมและพัฒนาการศึกษา ให้มีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษา มาตรฐานที่ ห้าจุดสี่ การบริหารงานบุคลากรมีการกำหนดโครงสร้างการบริหารงาน สี่ งาน กำหนดบทบาทหน้าที่อย่างชัดเจน มีการจัดระบบการนิเทศติดตามประเมินตามแผนงาน และพัฒนางานดำเนินไปอย่างสม่ำเสมอ มีการเสริมสร้างขวัญและกำลังใจ จัดให้แก่บุคลากรทุกฝ่ายอย่างเหมาะสม มีการส่งเสริมและพัฒนาบุคลากร โดยดำเนินการอย่างเป็นระบบต่อเนื่องและทั่วถึง ด้านที่หกความดีเด่นของสถานศึกษา มาตรฐานที่ หกจุดหนึ่ง โครงการกิจกรรมดีเด่นของสถานศึกษา โรงเรียนมีโครงการกิจกรรมดีเด่นสอดคล้องกับวิสัยทัศน์ นโยบาย และเป้าหมายการพัฒนาคุณภาพการศึกษา ดังนี้ หนึ่ง โครงการสื่อมวลชนศึกษา สอง โครงการพลเมืองดีศรีไทยรัฐ สาม โครงการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน สี่ กิจกรรมทักษะงานอาชีพ ห้า หลักสูตรท้องถิ่นประเพณีออกวา หก กิจกรรมการส่งเสริมกีฬาฟุตซอล มาตรฐานที่ หกจุดสอง ผลจากการโครงการกิจกรรมดีเด่นของสถานศึกษา จากการที่โรงเรียนได้จัดทำโครงการกิจกรรมดีเด่น ส่งผลให้โรงเรียนมีผลงานเชิงประจักษ์ เป็นที่ยอมรับจากผู้เกี่ยวข้องและชุมชน ได้รับรางวัลดังนี้ โครงการสื่อมวลชนศึกษา นักเรียนมีทักษะกระบวนการคิด สร้างสรรค์ สื่อ รูปแบบของการจัดทำหนังสือพิมพ์เสมือน หนังสือพิมพ์หน้าเดียว หนังสือพิมพ์โรงเรียน และหนังสือเล่มเล็ก สามารถเป็นแบบอย่างด้านการจัดการเรียนการสอนสื่อมวลชนศึกษาได้โครงการพลเมืองดีศรีไทยรัฐ เป็นสถานศึกษาที่มีวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice โครงการโรงเรียนคุณธรรม สพท ด้านการปลูกฝังพัฒนา และส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม ตามกิจกรรมโรงเรียนดีมีที่ยืนประเภท สถานศึกษาต้นแบบระดับดีมาก ประจำปีการศึกษา สองพัน ห้าร้อยหกสิบสอง โครงการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ได้รับรางวัลระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนดีเด่น ตั้งแต่ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึงปัจจุบัน ซึ่งปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ได้รับรางวัลดีเด่นเหรียญทอง ระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาแม่ฮ่องสอนเขตสอง และได้รับรางวัลเหรียญทองอันดับที่สาม ระดับเขตตรวจ สิบห้า ภาคเหนือ กิจกรรมงานสู่อาชีพ ได้มีโอกาสนำเสนอผลงานด้านอาชีพให้กับพณท่านนายกรัฐมนตรี พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ในงานสัมมนาผู้บริหารไทยรัฐวิทยา หนึ่งร้อยสิบเอ็ด แห่งทั่วราชอาณาจักร ครั้งที่ สามสิบเก้า ณ จังหวัดเชียงราย หลักสูตรท้องถิ่นประเพณีออกหว่าโรงเรียนได้จัดกิจกรรมตามหลักสูตรท้องถิ่นประเพณีออกหว่า นักเรียนได้ร่วมสืบสานและอนุรักษ์ประเพณีที่ดีงามของอำเภอแม่เสรียง กิจกรรมการส่งเสริมกีฬาฟุตซอล เป็นกีฬาที่สร้างชื่อเสียงให้กับนักเรียนและในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ได้รับรางวัลชนะเลิศ การแข่งขันกีฬาฟุตซอลรุ่นอายุไม่เกิน สิบหก ปี ที่อำเภอแม่ระมาด จังหวัดตากจะเห็นได้ว่าโรงเรียนไทยรัฐวิทยา สามสิบสาม บ้านทุ่งพร้าว ได้ดำเนินการพัฒนาคุณภาพการศึกษา ตามนโยบายของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ควบคู่กับแผนยุทธศาสตร์โรงเรียนไทยรัฐวิทยาของมูลนิธิไทยรัฐ มุ่งเน้นการสร้างเด็กให้เป็นพลเมืองดีของสังคม รู้จักหน้าที่ สามารถออกไปตอบแทนสังคมได้ และให้เป็นไปตามอัตลักษณ์ของโรงเรียนไทยรัฐวิทยาที่ว่าไทยรัฐวิทยา โรงเรียนสอนคนดี มีคุณธรรม
ให้ไทยรัฐวิทยาเรื่องชื่อระบือนาม
ขอกราบขอบพระคุณคณะกรรมการประเมินโรงเรียนไทยรัฐวิทยาดีเด่นทุกท่าน